สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูกุ้งจะมาสอนวิชาภาษาไทยเรื่องประโยคและกลุ่มคำนะคะ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดใช่ไหมคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ ออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสให้เรียบร้อย ถ้าไม่จำเป็นก็อยู่บ้านเรียนกับครูกุ้งดีกว่านะคะ พร้อมกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ความหมายของกลุ่มคำนะคะ วลีหรือกลุ่มคำเป็นการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงต่อกัน ทำให้เกิดความหมายเพิ่มขึ้น แต่ไม่สมบูรณ์เหมือนประโยค ตัวอย่างกลุ่มคำนะคะ เช่น ช่วยหยิบหนังสือ ต้องขยันเรียนหนังสือ ขนมอยู่ในถุง และกระเป๋าวางอยู่บนโต๊ะค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ากลุ่มคำที่ครูยกตัวอย่างมานี้ ยังมีใจความไม่สมบูรณ์นะคะ ยังดังนั้นเราจึงไม่เรียกว่าประโยคค่ะ ต่อไป เรามาดูชนิดของกลุ่มคำนะคะ กลุ่มคำจะประกอบด้วยกลุ่มคำนาม เช่น ดินสอวางอยู่บนโต๊ะ กลุ่มคำสรรพนาม เช่น เราทุกคน กลุ่มคำกริยา เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า กลุ่มคำวิเศษ เร็วหน่อยสิ กลุ่มคำบุพบท อยู่ในห้องน้ำ กลุ่มคำสันธาน และแล้วก็จากไป กลุ่มคำอุทาน โอ๊ย อีกแล้วนะ พอเข้าใจกันบ้างไหมคะ ต่อไปนะคะ สำหรับความหมายของประโยค ประโยคคือกลุ่มคำที่มีใจความครบถ้วนสมบูรณ์ว่าใครทำอะไรหรือเกิดขึ้นอย่างไรนะคะ ส่วนประกอบของประโยค ประโยคจะประกอบด้วยภาคประธานและภาคแสดงนะคะ ภาคประธานก็จะมีบทขยายประธาน ภาคแสดงก็จะประกอบด้วยกริยา บทขยายกริยา และกรรม บทขยายกรรมนะคะ เรามาดูโครงสร้างของประโยคกันนะคะ ประโยคประกอบด้วยประโยคสามัญ ประโยคความรวม ประโยคความซ้อน ประโยคสามัญนะคะ คือประโยคความเดียว เราเรียกได้สองอย่างนะคะ จะเรียกประโยคสามัญหรือประโยคความเดียวก็ได้ คือประโยคที่มีประธานและกริยาเพียงตัวเดียว จะมีบทขยายหรือไม่มีก็ได้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าประโยคสามัญนะคะ เช่น พี่กินขนม นักเรียนจะเห็นว่ามีประธานเดียวคือพี่ กริยาตัวเดียวคือกินนะคะ น้องวิ่งเล่นในสวน คุณแม่กวาดบ้าน ต่อไปนะคะ ประโยคความรวม ประโยคความรวมคือประโยคที่นำประโยคสามัญตั้งแต่สองประโยคขึ้นไปมารวมกัน โดยมีคำสันธานเป็นตัวเชื่อม แบ่งออกเป็นสี่ชนิดตามลักษณะเนื้อความนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ชนิดแรกคือประโยครวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกันนะคะ ชนิดที่สอง ประโยครวมที่มีเนื้อความขัดแย้งกัน ลักษณะที่สาม ประโยครวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลกัน และประโยครวมที่มีเนื้อความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มีสี่ลักษณะนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกันเลยนะคะ เช่น แดงและดำซื้อขนม เราจะเห็นว่าทั้งแดงและดำคล้อยตามกันคือไปซื้อขนมค่ะ พ่อกับแม่ไปเที่ยวทะเล ทั้งพ่อและแม่ไปเที่ยวที่ไหนคะ ทะเล แบบนี้เราเรียกว่าประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกันนะคะ ต่อไปลักษณะของประโยคความรวมที่มีเนื้อความขัดแย้งกันเป็นอย่างไร เช่น แดงซื้อขนม